อาจารย์ค่ะหาเสียงมาแล้วหลังจากสมัครรับเลือกตั้งกระแสเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เพราะว่าอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเห็นมีที่สุดแห่งปีของเราก็ยังอยู่ในอันดับที่ท้ายๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยครับเนื่องจากว่าพอเราลงพื้นที่เนี่ยเรามองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ประชาชนตอบรับเรื่องของนโยบายชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยเรื่องนโยบายกับเราได้นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีนโยบายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเนื่องจากว่ายังมีเวลาที่ จะส่งตัวนโยบายตรงนี้อีกนะครับ ทำให้เรามีความมั่นใจนะครับแล้วก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ทางผู้สมัครของเราก็ลงพื้นที่อย่างแข็งขันนะครับซึ่งเป็นการลงอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเน้นย้ำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราน้อมรับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นเรื่องเกี่ยวกับกระแสหรือว่าโพลหลายอย่างเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะรับไปปรับปรุงแต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายโพลนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากนะครับพวกเราก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะทำให้ประเทศไปข้างหน้านะครับแล้วก็ลดความแตกแยกกันนะครับวันนี้วันปีใหม่นะวันที่1ก็เลยชวนท่านผู้สมัครหลายท่านนะครับแล้วก็กรรมการบริหารพรรคหลายคนนะครับวันนี้มา ทำบุญก่อนนะครับเมื่อเช้าหลังจากนั้นเราก็มาเดินทักทายพี่น้องประชาชนนะครับก็จะสังเกตว่าทุกคนคึกคักคึกคืนแล้วก็มีความหวังครับ
อาจารย์คะอย่างการเลือกตั้งเสร็จสิ้น 8 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะโจทย์หนึ่งของประเทศคือเรื่องของความมั่นคงปัญหาสแกมเมอร์ทางพรรคเพื่อไทยมีนโยบายยังไงบ้างคะขอย้ำอีก
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเชิงระบบนะครับเรื่องนี้ต้องทำทั้งระบบด้วยกันนะครับ หลายอย่างที่เราพยายามนำเสนอก็คือเรื่องเกี่ยวกับ รัฐบาลดิจิทัลนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เป็นแค่เพียงเรื่องเส้นทางการเงินนะครับแต่ว่าต้องเชื่อมโยงหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะเห็นความผิดปกตินะครับอันนี้ก็จำเป็นต้องทำในเชิงระบบ ในเชิงเกี่ยวกับการทูตการต่างประเทศเรามีความจำเป็นต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างประเทศต่างๆซึ่งมีข้อมูลหลายส่วนนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะป้องกัน ข้อมูลในประเทศเราได้และสามารถที่จะมองเห็นว่า ใครที่เป็นภัยคุกคามมาจากข้างนอกนะครับซึ่งการปราบเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องเกี่ยวกับการปราบเรื่องยาเสพติดแล้วก็การปราบเรื่องคอร์รัปชันนะครับ ตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีเรื่องของข้อมูลที่เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับจากทุกหน่วยงานแล้วก็ทำงานบูรณาการร่วมกันครับ
แล้วอย่างสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะอาจารย์ที่แม้จะมีการ พักรบกันแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะคุกรุ่นอีกในอนาคตนะคะเรามีแผนรองรับหรือมีนโยบายเตรียมพร้อมตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับระยะสั้นนะครับตอนนี้เราจำเป็นต้องดูแลพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องมีการให้กำลังใจพี่น้องทหารนะครับหลายท่านปัจจุบันสงบลงแล้วแต่ว่าท่านก็ยังต้องทำงานตรงนั้นอยู่นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับในส่วนของพวกเรานะครับถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยนะครับเป็นเรื่องที่หนึ่งที่ต้องมาก่อนนะครับการสนับสนุนเพื่อให้เราสามารถมีกำลังที่เข้มแข็งได้ตรงนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันก็ดู ความเรียบร้อยในบริเวณชายแดนด้วยการทูต รวมกันกับการทหารนะครับไปด้วยกันเรามีความจำเป็นต้องสื่อสารให้กับประชาคมโลกรู้นะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับตามหลักของทั้ง UN สันติภาพสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็กฎหมายต่างประเทศครับ
กลับในเรื่องของความมั่นคงนิดนึงก่อนหน้านี้ทางพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายเรื่องของการลดกำลังพลนะคะหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เรื่องตัวนี้นะครับเราต้องประเมินให้ชัดเจนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นตัวตั้งก็คือเราต้องมองเรื่องว่าวันนี้มีภัยคุกคามส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณจัดสรรกำลังคนตามลักษณะของภัยคุกคามนะครับภัยคุกคามปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มาแค่ เป็นเราเรียกว่า physical นะครับแต่ว่ามาในเชิงดิจิทัลด้วยมาในเชิงของไซเบอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการจัดสรรให้ถูกภาคส่วนนะครับสำหรับนโยบายเพิ่มเติมของเราเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับรด.เนี่ยเราก็จะพยายามทำให้เหมาะสมกับภัยคุกคามมากขึ้นนะครับแบบเดิมมีอยู่แต่เสริมเรื่องเกี่ยวกับโดรนเสริมเรื่องเกี่ยวกับ cyber security เสริมเรื่องกับรด.ทางการแพทย์นะครับซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาบูรณาการกันได้การที่เราไม่ได้จำเป็นต้องลดงบในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะให้ความมั่นคงเนี่ย เป็นแกนนำในเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆในเชิงรุกนะครับงานวิจัยในเชิงการทหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดงานวิจัยต่างๆเพิ่มเติมนะครับอย่างตัวอย่างสมัยก่อนในอเมริกาเนี่ยหลายวิทยาการก็เกิดขึ้นจากงานวิจัยทางด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็สืบไปต่อเป็นงานวิจัยทางด้านเศรษฐกิจครับ
แล้วอาจารย์มองเรื่องการเกณฑ์ทหารยังไง
ครับเรื่องนี้ต้องทำให้ถูกสัดส่วนครับเรื่องนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า ในยามที่พวกเรามีภาวะ ถูกคุกคามเนี่ยทุกคนยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศนะครับซึ่งตรงนี้ ต้องมีความจำเป็นต้องประเมินพร้อมกับผู้นำเหล่าทัพนะครับถึงจะสามารถที่จะไปข้างหน้าได้เพราะว่าท่านเป็นด่านหน้าแล้วก็รู้ในเรื่องนี้ได้ดีที่สุดครับ
โอเคไหมคะ